สวัสดีค่ะ คุณครูสุนิตา ผลากาศนะคะ คุณครูกศนตำบลแขวงถนนพญาไท สกลระดับเขตราชเทวีค่ะ คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภัยที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ควันบุหรี่มือสามจากบุหรี่ไฟฟ้าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อันตรายจากนิโคตินที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ ที่มาจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยยังมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารับชมข้อมูลข่าวสารกันได้เลยค่ะ ควันบุหรี่มือสามจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ควันบุหรี่มือสามก็คือ สารเคมีจากควันที่เกิดจากการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยที่ติดอยู่ในพื้นผิวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นผม ผิวหนัง เสื้อผ้า โซฟา พรม หรือผ้าม่าน หรือที่นอนนะคะ ก็จะเขาจะเรียกว่าเป็นบุหรี่มือสามนั่นเองนะคะ เมื่อเราทำการอาออกไปข้างนอกนะคะ และได้รับควันบุหรี่จากการสูบบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้า แล้วติดตัวเข้ามาในพื้นที่ในบ้านนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าควันบุหรี่มือสามนะคะ ผลจากการวิจัยพบว่ากลุ่มที่ได้รับ การสัมผัสควันบุหรี่มือสามนี้มีเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสารบ่งชี้ภาวะการทำลาย ดี เอ็น เอ ในปัสสาวะของอาสาสมัครอย่างมีนัยสำคัญ ควันบุหรี่มือสามทำให้ผิวหนังอักเสบและก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ อันตรายจากควันบุหรี่มือสามจากควันบุหรี่และหรือบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองนะคะ เมื่อผู้สูบบุหรี่สัมผัสโดยการอุ้มเล่น สามารถทำให้เด็กเสี่ยงต่อโรคทางเดินหายใจได้ แม่ที่สูบบุหรี่หรือสัมผัสควันบุหรี่เมื่อให้นมลูกสารพิษจะตกไปถึงลูกด้วยนะคะ เด็กและทารกได้รับควันบุหรี่มือ มือสาม เป็นสองเท่าของผู้ใหญ่ สารพิษตกค้างในบ้านอย่างน้อยหกเดือน เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อเด็กและสตรีมีครรภ์ การสัมผัสควันบุหรี่มือสามเนี่ยทางผิวหนังเป็นระยะเวลาสามชั่วโมง สัมผัสกับการทำงานของโปรตีนที่ตอบสนองต่อการอักเสบ เพิ่มการยืดยึดเกาะของเซลล์เม็ดเลือด เกิดภาวะ หลอดเลือดแข็งตัว และอาการอักเสบของผิวหนังชนิดเรื้อรัง นะคะ เมื่อติดตาม ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ย ภายหลังการสัมผัสควันบุหรี่มือสาม พบว่ามีการอักเสบของอวัยวะที่มีการสะสมโปรตีนคอลลาตินนะคะ ในหนังกำพร้าทำให้มีลักษณะหนาขึ้น เกิดโรคสะเก็ดเงิน ชนิดผื่นหนา และผิวหนังอักเสบได้นะคะ อันตรายของนิโคตินต่อร่างกาย นิโคตินเป็นสารเสพติดรุนแรงที่พบในยาสูบชนิดต่างๆ รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะ หนึ่ง นิโคตินทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น นิโคตินเนี่ยทำให้ร่างกายหลั่งสารเคมีที่ออกฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของหัวใจเพิ่มขึ้น โดยทำให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้น ความดันเลือดสูงขึ้น และหัวใจบีบตัวแรงขึ้น ทำให้หัวใจต้องการเลือดไปเลี้ยงมากขึ้น นิโคตินทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจลดลง นิโคตินเนี่ยทำให้เลือดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจหดตัว ทำให้เลือดเป็นทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพิ่มขึ้น แม้ในภาวะที่หัวใจต้องการเลือดเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในคนที่หลอดเลือดแข็งตัวจากโรคความดันสูงหรือจากการสูบบุหรี่ สาม นิโคตินทำให้ความดันสูงขึ้นนะคะ ในคนที่เป็นโรคความดันสูงอยู่แล้วเนี่ย นิโคตินจะทำให้ความดันยิ่งเพิ่มขึ้น หัวใจต้องทำงานมากขึ้น ทำให้ต้องใช้ยาแรงขึ้นในการรักษาโรคความดันนะคะ สี่ นิโคตินส่งผลกระทบต่อไขมันในเลือด การสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ระดับไขมันชนิดไม่ดีนะคะ และในเลือดเพิ่มขึ้นเนี่ย และไขมันชนิดดีเนี่ยลดลง นิโคตินเนี่ยทำให้สารหลั่งออกมาเพิ่มขึ้น ทำให้ไขมันในเลือดเปลี่ยนแปลง ส่งผลทำให้หลอดเลือดแข็งตัวนะคะ ห้า นิโคตินทำให้แผลหายช้า การสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ผิวหนังแห้ง ผิวหนังเนี่ยหายช้าจากการที่นิโคตินทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงผิวหนังหดตัวนะคะ หก นิโคตินทำให้เกิดโรคแผลในกระเพาะนะคะ การสูบบุหรี่ทำให้อาการกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้น เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดแผลในกระเพาะนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ นิโคตินกระตุ้นให้เนื้อมะเร็งเร็วขึ้นนะคะ นิโคตินเนี่ยไม่ใช่สารก่อมะเร็ง แต่มีฤทธิ์เป็นตัวกระตุ้นให้เนื้อมะเร็งเนี่ยโตขึ้นนะคะ แปดนะคะ นิโคตินอันตรายต่อทารกแรกเกิดนะคะ การทดลองที่ทำให้หนูที่ตั้งครรภ์เนี่ยได้รับนิโคตินทำให้เกิดความผิดปกติของสมองของลูกนะคะ เก้า นิโคตินมีผลเสียต่อเด็กในครรภ์ นิโคตินเนี่ยทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงรกหดตัวนะคะ ทำให้เลือดไปเลี้ยงทารกน้อยลงนะคะ ประกอบกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจากควันบุหรี่ทำให้เลือดส่งออกออกซิเจนได้น้อยลงด้วยนะคะ นิโคตินเป็นสารที่มีอำนาจเสพติดรุนแรง กลไกและพฤติกรรมการเสพติดนิโคตินเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับการเสพติดเฮโรอีนหรือโคเคน วัยรุ่นจำนวนมากนะคะ มีความเข้าใจผิดร้ายแรงว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่เป็นอันตราย มันเป็นเพียงละอองไอน้ำ ความจริงก็คือละอองไอน้ำบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ และ พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวนมาก และมีสารเคมีที่เป็นอันตรายเช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ มันมันมีแต่สารปรุงแต่งให้มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมในบุหรี่ไฟฟ้าเกิดจากสารเคมีปรุงแต่ง แม้สารเหล่านี้จะปลอดภัยเวลาผสมกินเป็นอาหาร แต่ไม่ปลอดภัยที่จะหายใจเข้าสู่ปอด บุหรี่ไฟฟ้าที่ผมสูบเนี่ยไม่มีนิโคติน ไม่มีทางที่ผมจะไปติดมัน บุหรี่ไฟฟ้าที่บอกว่าไม่มีนิโคติน แต่จริงๆแล้วมีนิโคตินและงานวิจัยพบว่าแม้ชนิดไม่มีนิโคติน สารเคมีอื่นๆที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นอันตรายต่อปอด หัวใจ และหลอดเลือดเช่นกัน ผมไม่มีนิสัยที่จะติดอะไร ผมไม่ติดบุหรี่ไฟฟ้าหรอก การสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำให้สมองได้รับนิโคตินใน สิบ วินาที สมองของวัยรุ่นอยู่ในระหว่างระหว่างการพัฒนาทำให้เสพติดนิโคตินง่ายขึ้นนะคะ นิโคตินไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่หรอกสำหรับผม การได้รับนิโคตินในวัยรุ่นสามารถขัดขวางการพัฒนาพัฒนาของสมองและส่งผลกระทบในระยะยาวได้ เช่น ทำให้อารมณ์หุนหันและความผิดปกติทางอารมณ์ได้ แค่ผมสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้หมายความว่าผมจะไปสูบบุหรี่ธรรมดานี่ งานวิจัยพบว่าวัยรุ่นสูบบุหรี่ไฟฟ้ามีการทดสอบบุหรี่ธรรมดาและสารเสพติดอย่างอื่นเพิ่มขึ้น นี่ก็เป็นความเข้าใจผิดนะคะของวัยรุ่นทุกวันนี้นั่นเอง ทำไมบุหรี่ไฟฟ้าจึงเสพติดหนักกว่าบุหรี่มวน เจ็ดในสิบของคนที่ติดบุหรี่มวนเลิกไม่ได้ตลอดชีวิต คนสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูบวันละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสามร้อย ครั้งต่อวัน ถ้าเทียบกับคนที่สูบบุหรี่มวน แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อวัน น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า หนึ่ง มิลลิลิตร มีนิโคตินเท่ากับบุหรี่ธรรมดา ห้าซอง การสูบบุหรี่ไฟฟ้า หนึ่ง ครั้ง ส่งนิโคตินถึงสมอง สิบ วินาที มากกว่าการที่สูบบุหรี่ธรรมดา หนึ่ง มวน คนสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะได้รับนิโคตินมากกว่าจากการสูบบุหรี่ที่น้อยครั้งกว่าการสูบบุหรี่มวน นั่นก็คือทำไมถึงทำไมบุหรี่ไฟฟ้าจึงเสพติดหนักกว่าบุหรี่มวน ก็จะดูได้จากข้อมูลนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในการให้ข้อมูลข่าวสารในการเผยแพร่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ